อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอางวดที่ผ่านมาพ่องวดครับผม ได้ยินข่าวว่าเจ็ดแปดพี่น้องเป็นยังไง ฮะ
โอ้ปัดโอ้
ฮะ ไม่หยังพันคุณพัน
แปดตัวเดียวก็กลับ
ตัดทิ้ง
เจ็ด
ตัดหิมเลยบ่แปดเจ็ดบ่เอาวะซะ
เจ็ดแปดพันคุณพันบ่ติ
เออ
แมน
ปาดโท
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียนไว้เลยครับนี่
ฮะ
เนี่ยออกแปดเจ็ดมาสั่นว่า
โอ้ ฮะ
ว้าทั่ว
ลูกไส้โอนเงินมาจากเมืองนอกซื้อพันคูณพัน
เออ เออ
ปาดโท
โอ้ยหมดกระเป๋าเลยว่าสั่นว่าเจ็ดแปดตัวเดียวว่าสั่น
โอ้ มันใจคักเลยติพอ
เออ
โอ้
เออคนน่ะ
โอ้
เออ
เจ็ดแปดพี่น้อง
อืม
อืม ฮะไปตองวันวันนี้ภาษาเราอะ
เออ เออ
บ่ได้กลับติพอ โอ้
โอ้บ่ได้กลับเลย
ยบ่ได้ปีน
บ่ได้กลับแล้วอะ
บ่ได้กลับบ่ได้ปี
เสียดายหลายพี่น้อง
คิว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 
เออ
เอามันมีธรรมดา
เออว่า
มันเป็นความเสี่ยง
เออมี
เออ
เออเออ
มีเขามีรถ อ่าเสียดายแต่ซื้อซื้อเก็บแปดบ่กลับแปดเจ็ดดีว่าท่าน
บ่กลับแปดเจ็ดแล้ว
โอ้
โอ
ย้
ลูกไส้
ว่าสัตว์อายะ
ลูกไส้โอนเงินมาให้ซื้อพันคูณพันว่าซั่นแล้วอะ
โอ้โธ่
บัตรทิมแล้วอะบ่เอาบ่กลับเลยแล้วอะ
อ่า
นอนอยู่นี่ฝัน
โอ
ฝันนอนอยู่นี่ฝันเออ
้
เออ
อยู่ผุนบ่พัน
โอ้อยู่คนว่าวัน
เออ
โอ้มานอนอยู่นี่
เออ โอ้ เออ
อยู่นี่ฝันดี
โอ้
อยู่นี่ฝันดี
โอ้ ผีผู้หญิง
เออ
หือ
ผีผู้หญิงบอกอยู่นี่
พี่แม่ไม้บอก
เออ
ผีผีอยู่นี่ผีไหลเออ
เออ
ผีมาบอก
โอ้
วันนี้
โอ้งวดนี้
มาเขียนพี่มาเขียนพี่แล้ววะ
ไปคุณตามครับอีพี่ครับตามตาม
มาเขียนพี่มาเขียนพี่แล้ววะ
โอ้
ฟังฟัง
หมากับเฮานี่ดีนะพี่น้อง
ปะโท
อืม
รถที่โพดใช่ปะ
เออ
รถรุ่นไหนนี่
โอ
รุ่นเก่าเนาะ
้ รถยังยังอยู่ครับอีพี่ผม
เออ ปะโทปะโท
โบราณ
เฮ้
ขายแล้ววะแล้วสิขาย
โอ้ขายหกพัน
โอ้โอ้ขาย โอ้ผลิตเอา
เออผลิตเองโอ้ โอ้รถถีบเออ
ผลิตเอามา
โอ้ เออ
เสเส
หกหกพันบาทครับพี่ผมโอ้เคนะ
โอ ต้องมาพี่น้องเอ้ย
หมากับพ่อหมา
อืม
บาทอีกกูบาทไม่ตายย่างดีบาทนี่
อืม
สายไปหาพี่น้องดูสิอ๋อเออสามคนแค่นี้แหละ งานนี่แค่สาม
สามตัวสามตัวก่อนสามตัว
เอาสามตัวก่อน
เบอร์สามคนสามตัว เออ
ห่อนแล้ววะ
อ่ะ
เออ
อืมโอ้นอนดีฝันดีขนาดที่พอ
เออ
ผีใหม่ๆมาบอกว่าเป็นอะไร
ผีแม่ไม้พี่น้อง
ผีแม่ใหม่มาบอกเนาะเออเออ เออโอ้
เออ
วันนี้ไก่เออยาเขายาเขา
เออ
เออ
เออ นะ ฟัง
สามตัวเอาสามตัวก่อน
สามตัวก่อน สามตัวสามตัวอ่าสามตัวเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
ไอ้แค่สามตัวลูกพี่น้องส่วนหลายของเราสิสามตัวแตก
อืม
อืม
ให้บ้านจอบเบิ้งให้ก็ยังพี่น้อง
ว้าย
จับตามองเลยให้บ้านเดี๋ยวนี้ เขาคักเขาแน่
ท่าน ท่านเห็นทีมงานมากแบบจ้องเลย
เออ เตรียมตัวเลย
เออ
อ่า ห่วย
เห็น
ลายมือเราเขียนเองเลยพี่น้องลายมืองามงามเด้
คือไปสั่นนอกพอ ฮะ
เออ
ลายมือเรางามงาม
โอ้เอา เอาครับ เอฟ ซี ครับผมเอา
อืม
อ่า
ก็มาส่งนี่เอาพี่น้อง เออผมต้องไปใช้เขาดอกเขาบอกหูแรงน้ำเจ้าดอก
เออ เออ เอาจะไปเก็บเห็ดพอ
เขาจะไปเก็บเห็ดพอเกี่ยว
<laughs> อ้าวพี่น้อง โอ้มีศูนย์อีกเว้ย งวดนี้ ป้าติดศูนย์หมดต้นนี่
อืม
เอา เอา มันยังนอกบัดเนาะ
อืม
ยังหัน
ศูนย์
สี่หนึ่งสอง ดิ
โอ้เรียกแล้วเรียกแล้วขึ้นมาปุดแปดพี่น้องวันนี้
เลขฝันนี่
โอ้โห
เออโอ้กลับเอาเออโอ้กลับเอานี่โอ้สามตัวสี่หนึ่งสอง
ครับเอานี่นี่ครับอ่ะ อืม
อ่ะ โอ้
กลับเอาน้ำแล้ววะ
อืมใช่ครับโอ้ท่านว่าเออ
กลับเอาอยู่นี่นี่
สี่ ศูนย์ หกศูนย์ต่อตัวเก่ามี
อ่ะ อืม
สองศูนย์ อ่าหนึ่งสองอ๋อ เอา
จับดีดี จับดีดี
เฝ้าเฝ้าเขียนได้ครับอยู่นี่
จับดีดี จับเออตั้งขึ้นดีดี
อืม อืม
โอ้พี่น้องเรียกแล้วมาแปลกๆวันนี้พี่น้องเรียกฝันเลย ฝันแล้ว มีสี่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง
เออวง วงให้เบิดเลย
อ่ะ
โอ้เยี่ยมมาสั่นเพิ่นว่า
เออ
เออ เออ เนี่ยโอ้ฝันเห็นรถคันนี้
โอ้
อืม
เออโอ้บ่บนซี่ให้เบิ่งเลยว่ามันขายหกพันฝันเห็นรถคันนี้
โอ้หกศูนย์ติ
เออหกศูนย์นี่
อ
อืม
โอื
ม
้ ต้องแปลความหมายให้ถือเด้อครับพี่ครับผม แล้วก็ฟ้าวเขียนฟ้าวตั้งกล้องซ้ำ
ท่านจะท่านบอกแล้วได้เจ้าสิ
บ่ เออบ่ทันก็เลี้ยวเด้แต่ว่าสามตัวเน้นๆคือสี่หนึ่งสอง
เออ อ
เออ
โอื
ม
สี่ห้นึ่งสอง
อืม
สองตัวก็จะมีสี่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง
เออ เออ เออ
อ่า
ซุ่มมัน สี่ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์นี่เป็นเลขล่างเพิ่นว่า
อืม
โอ
อื้มอันหนึ่งสองเป็นเลขบน
อืม
เพราะว่ามันเข้าอยู่สามตัวดิ ผู้ใดบ่มักตัวเก่าเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นฝันว่าเห็นรถคันนี้ที่เพิ่นบอกว่าบ่แม่นขายเด้อครับเด้อ
อ่า อ่า อ่า
ราคา หกพัน เป็นหกศูนย์ว่าท่าน
เออโอ้โห
เออ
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 ตัวเพิ่นฝันเห็นน่ะเขาเข้าใจว่าเพิ่นขาย
อ่า
เราขายโมเมน
บ่แม่น
อ่า
ขายได้พี่น้องแล้วของ
ฮะ โอ้เมืองเกิ้ง
ผีมาบอกเรา
โอ้
สองศูนย์โอ้ หกศูนย์สองศูนย์ผีบอก
หึ
อืม
บอกสามตัวมึงเพียงเลย
โอ้ หกศูนย์ศูนย์น่ะนะโอ้
อืม
อืม
ก็เลยมีหกศูนย์ทีนี้ครับพี่ซี่ครับผม
อืม
มันเป็นเลขอยู่รถอยู่แล้วว่าท่าน
อืม
ความหมายเพิ่นน่ะนะครับพี่ซี่ครับ
อืม
เอ้าเราเข้าใจผิดว่าคนที่ขายประกาศขายบ่แม่นเลยครับเด้อ
มันด้วยครับพี่น้อง
อ่า
อืม
เอาเน้นตัวนี้พอ
อืมฮะ
มัน
เน้นตัวไหน
เน้นเนี่ย
นี่
เน้นตัวไหนนี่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 เน้นตัวไหน วงวงวงตัวไหนอยู่นี่นี่
ลงสีลงสี
ลงสีเลยลงสีเลย
เอาหกศูนย์อืม
โอ้
เน้นหกศูนย์
หกศูนย์ตัวเดียว
โอ้
โอ้ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม
เน้นตัวเดียว
หกศูนย์ตัวเดียวนะครับนะอืม เอา
เปลี่ยนเป็นตัวร่อง
อืม
อืม หกศูนย์ตัวเดียวพี่น้องแล้วเน้นตัวเดียวหกศูนย์
ตัววงกลมไว้เลยครับ เอฟ ซี มีสีติดเนี่ยนะครับเพิ่นเน้นคู่เดียวเพิ่น
อ่า
อ่า
นี่พี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้ลายมือของหมดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ลายมือเรางามงาม
อ่า
อืม
อืม
สี่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง
อืม
อืม
เอา
หกศูนย์พี่น้องหกศูนย์เด็กอยู่หน้ารถนั่นเพิ่นว่า
ครับ เออ
อืม
ตัวเพิ่นฟันเห็นนั่นแหละครับ
อ่า
ผีมาสุกหนีมาสั่น
โอ้
เออผีมาสุกแล่นพนะสุกให้เบิ้ง
โอ้
โยกให้เบิ้งอยู่รถนั่นนะบัดได้แท้ตีขั้วไม้ตีไปตีมาค่อยมาตีออก
เออ
ตอนที่เพิ่นเขียนหกศูนย์ ว่ามันเพิ่นติดป้ายประกาศขายมันบ่แม่นครับ
ประกาศขายดิ
เออ
อ่า
เออ ถีบเพิ่นว่า อืม
อ๋อผีมาถีบเนี่ย
เออผีมาถีบ อืม
โอ้
สุขมันรับด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับรูปแบบแนวทางเนาะ
อ่าพี่น้องเนาะฟองงูนครับผมเนาะ เฮงๆปังๆน้ำกันครับผม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผมในรอบแนวทางฟองฟองงูนครับผม อ่า เอาตามนั้นพี่น้องเห็นกันไหม
ครับ อันนี้ตัวนี้ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่ะเฮงๆปังๆทุกท่านครับ
ตัวนี้ชัดเจนครับเมื่อกี้เพิ่นเขียนนะครับนะ มันบ่ชัดปานใดนำ
อืม
โยกกล้องหากับบ่ทัน
อืม อืม
ส่งมานำด้วยครับผม
เฮงๆปังๆทุกท่าน อื
ยกกล้องหาเอา
ม เอาเน้นหกศูนย์ครับเน้นมากๆครับเนาะพี่น้องเนาะ
เน้นตัวเก่าอีกนะ
อืม อ่าตามนั้นครับผม
โอ
อื้ ม
อยู่บ้านฝันบ่แม่นว่าท่านมานอนอยู่นี่ฝันแม่นว่าท่านว่า
ว่า มานอนอยู่นี่เต้
เออ
โอ้พี่น้อง
ผีภูมินี่ก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ออก
อืม ให้เห็นเต้
เออ
โอ้มันมาพลิกรถเต้พอ
โอ้
รถคันนี้ละเพิ่นว่าหกศูนย์ อืม ป้ายมันเกิดอยู่ข้างในพี่น้อง อืมรถประดิษฐ์พี่น้อง
โอ้ เข้าใจเฮ็ดตัวละเนาะ
อืม นี่พี่น้อง หกศูนย์ของเราอยู่นี่ โอ้อ้าว ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับ